สวัสดีครับผมอาจารย์ออสนะครับวันนี้อยากจะเล่าเหลือเกินในเรื่องของความสำคัญแล้วก็ คุณสมบัติในเรื่องของผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ล่าสุดที่ชื่อว่า Transform Soil นะครับทุกท่านครับมันเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวต้องเล่าให้ฟังก่อนว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้จริงๆผมเองนะครับผมทำในเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์ของ Success More มาตลอดอยู่แล้วนั่นคือตัว Transform Plus นะครับมา 3-4 ปีละนะครับปีนี้ถือว่าเป็นปีที่เราได้มีโอกาสได้เห็นนะครับในเรื่องของการใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัท Success More Being จำกัดมหาชนมาตลอดนะครับแล้วบังเอิญนะครับผมเองมีโอกาสได้ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ล่าสุดนะครับของบริษัทโดยมีพี่บีนะครับ Black Diamond เอกธนัทนะครับมีโอกาสได้ส่งนะครับสินค้าซึ่งเป็นตัว tester นะครับที่ชื่อว่าตัว Transform Soil นะครับลงไปให้ผมที่ภาคใต้นะครับ พี่บีบอกว่าให้ผมมีโอกาสไปทดสอบนะครับในเรื่องของการลองในเรื่องของผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับในเรื่องของการทำภาคเกษตรในวันนั้นนะครับผมตื่นเต้นมากนะครับเพราะว่าผมตื่นเต้นในเรื่องของผลิตภัณฑ์ตัว Transform Plus อยู่แล้วนะครับยิ่งมีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ที่เกิดขึ้นณวันนี้ด้วยนะครับยิ่งตื่นเต้นนะครับ หลังจากได้ของเสร็จปุ๊บนะครับผมเองมีโอกาสได้ นำผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า Transform Soil นะครับไปใช้กับทุเรียนแปลงหนึ่งนะครับมีทั้งหมดประมาณ 1,500 ต้นนะครับแปลงนี้เป็นแปลงทุเรียนของท่านกำนันบุญชูนะครับอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีท่านเชื่อไหมครับวันแรกที่ผมมีโอกาสได้นำผลิตภัณฑ์ไปและมีโอกาสได้ไปเจอนะครับคนที่ดูแลในเรื่องของสวนแปลงนี้นะครับคือพี่ไร ผมตกใจนะครับเพราะว่าทุเรียนจริงๆมันมีพันธุ์ทุเรียนไม่เยอะนะครับในเรื่องของทุเรียนอยู่แล้วก็มีหมอนทองมีชะนีมีก้านยาวนะครับแล้วก็มีพวงมณีนะครับแล้วมีอีกหลายหลายพันธุ์นะครับแต่บังเอิญวันนั้นนะครับที่ผมไปเห็นนะของท่านกำนันบุญชูนะครับซึ่งมันเป็นพันธุ์หนึ่งที่เรียกว่าพันธุ์สีเหลืองทองเพราะมันเหลืองทั้งหมดนะครับในเรื่องของแปลง 1,500 ต้นนะครับเราตกใจนะครับในเรื่องของการไปดูเพราะทุเรียนมันโตประมาณสักเกือบ2 ปีนะครับปีกว่าๆแต่การเจริญโตของทุเรียนของท่านกำนันบุญชูเนี่ยขึ้นมาอยู่ที่6นะครับมันจึงสามารถทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับจากสีเหลืองนะครับวันนั้นวันนี้ท่านเห็นไหมครับนี่คือเป็นสีเขียวแล้วสีเขียวแบบนี้นะครับทั้งแปลงเลยในเรื่องของการใช้ Transform Plus นะครับ Transform Plus ด้วยแล้วก็ Transform Soil ด้วยนะครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่มันสามารถเป็นผลพิสูจน์บางสิ่งบางอย่างได้นะครับในเรื่องของผลิตภัณฑ์ในเรื่องของตัว Transform Soil นะครับผมมีความเชื่อลึกๆอยู่แล้วนะครับว่าผลิตภัณฑ์ทุกตัวของ บริษัท Success More Being จำกัดมหาชนเนี่ยไม่ว่าคุณหมอนะครับจะนกหรือบริษัทออกสินค้าตัวไหนก็แล้วแต่นะครับคุณภาพต้องเยี่ยมคุณภาพต้องดีนะครับวันนี้ผมมีความเชื่อ ลึกๆอยู่ภายในอยู่แล้วว่าถ้าผมมีโอกาสได้เอามาแก้ปัญหาในเรื่องของ ทุเรียนแปลงนี้นะครับยังไงก็ต้องกลับมาสภาพที่สมบูรณ์เหมือนกับแปลงอื่นที่ผมมีโอกาสได้ไปทดลองนะครับทุกท่านครับประสบการณ์ในเรื่องของการใช้ในเรื่องของตัว Transform Soil นะครับใช้เวลาเพียงสั้นๆนะครับระยะเวลาจากวันนั้นถึงวันนี้เปลี่ยนแปลงภายใน2อาทิตย์นะครับตอนนี้ใช้มาแล้วนะครับประมาณ1เดือนกว่าๆซึ่งยังไม่ถึง2เดือนนะครับสภาพแปลงทั้งหมดตอนนี้นะครับเต็มไปด้วยความเขียวชอุ่มเต็มหมดเลยนะครับท่านดูได้จากภาพที่ผมนำภาพเหล่านี้นะครับมาให้ทุกท่านดูนะครับทุกท่านครับ ผมเป็นคนที่มีความเชื่อในเรื่องของสินค้าของ Success More มาเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับพอได้ยินในเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า Transform Soil ปุ๊บนะครับ พฤติกรรมในเรื่องของพืชนี่นะครับจะเห็นชัดเจนมากนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของดิน Transform Soil เป็นตัวช่วยในเรื่องของการทำให้ดินนั้นดีขึ้นดินร่วนซุยขึ้นนะครับดินร่วนซุยขึ้นนะครับและสิ่งสำคัญที่สุดนะครับที่เราเห็นชัดเจนก็คือเราเห็นรากฝอยคือรากฝอยคือรากสีขาวๆอะที่มันเขาเรียกว่าเกิดขึ้นบนพื้นดินนะครับซึ่งเป็นรากที่ใช้ในเรื่องของการหาอาหารนะครับนั่นหมายความว่า ตัวปรับสภาพดินนะครับตัวปรับสภาพดินที่ชื่อว่า Transform Soil เนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการทำให้รากฝอยมันเดินดีขึ้นในเรื่องของคุณสมบัติของเขาและสิ่งสำคัญที่สุดนะครับหลังจากที่ผมเองมีโอกาสได้รู้ข้อมูลลึกๆลงไปในเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์ Transform Soil จากดร.เอนะครับมันจะมีสารตัวหนึ่งที่ผมก็แปลกใจว่าทำไมนะครับเราใช้แค่ประมาณ2อาทิตย์เนี่ยค่า pH จึงเปลี่ยนนะครับเพราะมันมีตัวหนึ่งนะครับเป็นส่วนผสมที่ชื่อว่า Engineer ในเรื่องของ Zeolite นะครับ Zeolite ตรงนี้นะครับมันเป็นส่วนหนึ่งในเรื่องของการทำให้ปรับสภาพดินอยู่แล้วนะครับยิ่งมีส่วนอื่นๆอย่างเช่น humic มีสาหร่ายผงนะครับและยังมีตัวคาร์บอนอีกหลายตัวซึ่งเป็นส่วนสำคัญในเรื่องของการทำให้ คุณภาพของสินค้าที่ชื่อว่า Transform Soil นั้นมีคุณภาพดีขึ้นแล้วเร็วนะครับเร็วกว่าสินค้าอื่นๆที่ผมเองมีโอกาสได้ทดลองนะครับจริงๆผมเองเนี่ยเป็นคนที่มีบริษัทในเรื่องของการทำภาคการเกษตรแล้วนะครับผมขายสินค้าเกี่ยวเรื่องของการเกษตรไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยนะครับตัวปรับสภาพดินหรือว่าตัวฮอร์โมนนะฮะหรือตัวยาผมรู้จักสินค้าพวกนี้ค่อนข้างเยอะนะครับแต่วันนี้แปลกใจตรงที่ว่าทำไม Transform Soil นะครับที่บริษัท Success More Being จำกัดได้มีโอกาสได้นำมาให้ผมทดลองเนี่ยเฮ้ยทำไมมันเร็วขนาดนี้ หลังจากที่เรามีโอกาสได้เห็นภาพในเรื่องของการทดลองจริงๆแล้วเนี่ยเห็นในเรื่องของห้องปฏิบัติการในเรื่องของห้องแลบนะครับซึ่งผมทราบว่าดร.เอเองเนี่ยครับมีโอกาสได้เอาตัว Transform Soil เนี่ยไปผ่านห้องปฏิบัติการคือห้องแลบนะครับเป็นห้องปฏิบัติการ แห่งประเทศไทยนะครับมีโอกาสได้ test ในเรื่องของสินค้าผมจึงไม่แปลกใจเลยว่าวันนี้สินค้าที่มันดีแบบนี้นะครับมันสามารถทำให้ ลดต้นทุนในเรื่องของการใช้ปุ๋ยนะครับและสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ ตัวในเรื่องของตัว Transform Soil เนี่ยมันเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเป็นมิตรกับผู้คนนะครับเป็นมิตรในเรื่องกับดิน แต่ว่า Transform Soil เองเนี่ยนะครับที่ผมทราบข้อมูลมามันเป็นรูปแบบในเรื่องของเชิงเขาเรียกว่าออร์แกนิกนะครับอันนี้แหละฮะมันเป็นสิ่งหนึ่งที่สามารถพิสูจน์ได้ว่าในความเป็น Transform Soil เนี่ยมันปลอดภัยต่อทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปลอดภัยต่อชีวิตของผู้บริโภคนะฮะต่อชีวิตของผู้ที่ทำสวนนะครับภาคการเกษตร ปลอดภัยในเรื่องของสิ่งแวดล้อมอันนี้แหละครับมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมเองกล้าและมั่นใจในเรื่องของความเป็นผลิตภัณฑ์ของ Success More Being จำกัดมหาชนนะครับทุกท่านครับ ถ้าวันนี้จะให้พี่น้องเกษตรกรนะครับทุกท่านเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดในเรื่องของการแก้ปัญหาเรื่องของดิน ผมขอแนะนำในเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า Transform Soil เป็นผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่เป็นทางเลือกในการแก้ปัญหาเรื่องของสภาพดินนะครับสภาพดินที่เป็นกรดเป็นด่างสภาพดินที่มีความแข็งสภาพดินที่มีความเป็น เขาเรียกว่าเป็นดินเหนียวหรือสภาพดินที่ไม่ดีในสภาพดินที่ความสมบูรณ์น้อยถ้าวันนี้ทุกท่านนะครับมีโอกาสได้ใช้ Transform Soil ผสมในเรื่องของปุ๋ยเคมีหรือผสมในเรื่องของตัวอินทรีย์เคมีและถ้าเกิดสมมติผสมในเรื่องของการใช้ควบคู่กับตัว Transform Plus สูตร1สูตร2ด้วย ผมรับประกันเลยว่ามันสุดยอดนะครับในเรื่องของผลิตภัณฑ์ตัวที่ชื่อว่า Transform Soil นะครับ ท่านครับวันนี้ในฐานะที่ผมเองเป็นส่วนหนึ่งในเรื่องของ Success More นะครับและเป็นคนหนึ่งที่ลงพื้นที่อย่างต่อเนื่องในเรื่องของภาคการเกษตรนะครับทั้งภาคตะวันออกนะครับภาคกลางแล้วก็ภาคใต้นะครับผมประทับใจในเรื่องของความเป็น Transform Soil มากนะครับและประทับใจในเรื่องของความเป็นสินค้าของ Success More มากถ้าวันนี้ทุกท่านต้องการแก้ปัญหาเรื่องของโครงสร้างของพืชหรือต้องการแก้ปัญหาเรื่องพืชนะครับพืชไม่เขียวพืชไม่งามนะครับใบไม่ใหญ่ใบไม่ยาวใบไม่หนานะครับวันนี้ทุกท่านมีสิทธิ์เลือกและมีทางเลือกในเรื่องของการเลือกแล้วนะครับผมอยากให้ท่านตัดสินใจเลือกในเรื่องของสินค้าที่ดีอีกตัวหนึ่งในตลาดนะครับนั่นคือ Transform Soil นะครับวันนี้ผมขอเล่าประสบการณ์ในเรื่องของการใช้ Transform Soil นะครับประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวจะได้เก็บบรรยากาศดีๆเก็บในเรื่องของผลผลิตที่เกิดขึ้นจากการใช้ Transform Soil มาเล่าสู่กันฟังกับทุกท่านนะครับวันนี้ผมขอบคุณนะครับบริษัท Success More Being จำกัดมหาชนที่ให้โอกาสในเรื่องของการเอาสิ่งดีๆมาเล่าและวันนี้เป็นวันที่เปิดตัวสินค้าตัวนี้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับคุณหมอขอบคุณอาจารย์นพนะครับและขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกท่านขอบคุณพี่บีนะครับในเรื่องของการได้นำสิ่งดีนี้มาให้กับผมแล้วก็ส่งต่อให้กับพี่น้องเกษตรกรวันนี้ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ